สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักของคุณครูนกทุกๆคนนะคะ และสวัสดีผู้ปกครองทุกๆท่านค่ะ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์สุดท้ายของการเรียนการสอนภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เราจะมาเรียนหน่วยบ้านแสนสุขกันนะคะ ซึ่งสัปดาห์นี้เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับ ความหมายและประโยชน์ของบ้าน ส่วนประกอบของบ้าน ห้องต่างๆภายในบ้านนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเรียนกันเลยค่ะ
เรามาท่องคำคล้องจอง นี่คือบ้านไปพร้อมๆกันดีกว่าค่ะ พูดตามคุณครูนะคะ นี่คือบ้าน นี่คือหลังคา เปิดประตูเข้ามา เจอผู้คนมากมาย เดินเข้าไปข้างใน มีทั้งคุณตาคุณยาย เรานั้นก็เดินเข้าไป ยกมือไหว้สวัสดี ความหมายและประโยชน์ของบ้าน บ้านเป็นที่พักที่อยู่อาศัยของสิ่งมีชีวิตต่างๆ ประโยชน์ของบ้านนั้น ช่วยป้องกันลม ป้องกันฝน ป้องกันแสงแดด ทำให้เรานั้นสามารถพักผ่อนอยู่บ้านได้อย่างสบายใจ เป็นสถานที่ที่เป็นศูนย์รวมของสมาชิกมากมายของครอบครัวเรานั่นเองค่ะ ส่วนประกอบของบ้านประกอบด้วยอะไรบ้าง เด็กๆมาดูพร้อมกันนะคะ สีดำก็คือหลังคา ต่อมาสีเขียวคือหน้าต่าง และสุดท้ายสีส้มคือประตู หลังคามีไว้กันแดด กันลมกันฝน หน้าต่างไว้ใช้เปิดระบายอากาศ ให้ลมพัดเข้ามาในบ้านเย็นสบาย และสุดท้ายประตูบ้าน เพื่อให้เราใช้เข้าออกภายในบ้านนั่นเองค่ะเด็กๆ ห้องต่างๆภายในบ้าน ห้องที่เด็กๆเห็นในรูปภาพเป็นห้องอะไรคะ ลองสังเกตดูสิ เด็กๆเห็นอะไรในรูปภาพ ห้องนี้เรียกว่า ห้องนอน เป็นห้องที่ใช้สำหรับในการพักผ่อนทุกครั้ง เวลาที่เราทำกิจกรรมมาทั้งวัน และร่างกายต้องการพักผ่อนนั่นเองค่ะ โดยในห้องนอนของเรานั้นจะมีอุปกรณ์สำคัญก็คือ เตียงนอนนั่นเองค่ะ ห้องในรูปภาพเป็นห้องอะไรคะ เด็กๆลองสังเกตแล้วบอกคุณครูสิคะ ว่าคือห้องอะไร ห้องนี้เรียกว่า ห้องน้ำ เป็นห้องที่ใช้อาบน้ำล้างหน้าแปรงฟัน ไว้ชำระร่างกาย ทำความสะอาดร่างกายของเราส่วนต่างๆนะคะ โดยห้องน้ำนั้นจะมีอุปกรณ์ที่สำคัญอย่างเช่น ฝักบัว ชักโครก อ่างล้างหน้า เป็นต้นค่ะ ว่าห้องอะไรคะ เด็กๆลองสังเกตสิ่งที่อยู่ในรูปภาพแล้วตอบคุณครูดูสิคะ ห้องนี้เรียกว่า ห้องรับแขกหรือห้องพักผ่อน โดยในห้องนี้จะมีอุปกรณ์สำคัญ อย่างเช่น โซฟา โต๊ะที่นั่ง โทรทัศน์ ชั้นวางของต่างๆ เอาไว้ใช้นั่งพักผ่อนทำกิจกรรมร่วมกับครอบครัวค่ะ ห้องห้องอะไร เด็กๆ ลองสังเกตดูในรูปภาพแล้วตอบคุณครูสิคะ ห้องนี้เรียกว่าห้อง ห้องครัว โดยห้องครัวนั้นมีไว้เพื่อประกอบอาหาร ทำอาหาร อุปกรณ์ที่สำคัญต่างๆที่อยู่ภายในห้องครัวนั้น ได้แก่ ตู้เย็น หม้อ กระทะ ตะหลิว ช้อนส้อม อุปกรณ์ต่างๆที่ไว้ใช้ทำอาหารนั่นเองค่ะ การรักษาความสะอาดบ้าน เด็กๆ คะ อยู่ที่บ้านเด็กๆ ได้ช่วยคุณพ่อคุณแม่ รักษาทำความสะอาดบ้านหรือเปล่า ไม่ว่าจะเป็นการกวาดบ้าน ถูบ้าน การล้างจาน เพื่อให้บ้านของเรานั้นยังสะอาดและดูสวยงามอยู่ตลอดเวลา เด็กๆ คะ เด็กๆ อย่าลืมนะคะ ไปช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำความสะอาดบ้านนะคะ
สร้างสรรค์กันค่ะ อ่าวันนี้เราจะพับกระดาษรูปบ้านกันนะคะ เดี๋ยวให้เด็กๆหยิบใบงานขึ้นมาเลยค่ะ เราจะพับกระดาษรูปบ้านกันพร้อมๆกันเลยนะคะ อ่าวัสดุที่เราต้องเตรียมนะคะ ก็คือกระดาษสีหน้าเดียวหรือกระดาษที่ใช้แล้วนะคะ พร้อมหรือยังคะ เด็กๆหยิบอุปกรณ์ขึ้นมาเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิดีโอพร้อมๆกันเลยค่ะ ไปเลยค่ะ
ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ หลังจากที่เด็กๆได้ดูคลิป ความหมายและประโยชน์ของบ้าน ส่วนประกอบของบ้านและห้องต่างๆภายในบ้านแล้ว เด็กๆก็คงจะทราบแล้วว่า ความสำคัญของบ้าน มีอะไรบ้างนะคะ ทีนี้กิจกรรมในวันนี้ในเมื่อเราเรียนหน่วยบ้านแสนสุขกันแล้ว ครูนกก็จะให้เด็กๆทำกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์พับบ้านกันนะคะ ให้เด็กๆพับบ้านมาส่งครูนก แล้วก็โชว์ผลงานสวยๆ ส่งมาที่ไลน์กลุ่มให้ครูนกกับคุณครูพิกุลชมผลงานนะคะครูนกจะรอชมผลงานเด็กๆอยู่นะคะ วันนี้ครูนกขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ